สวัสดีพี่น้องที่รัก ขอบคุณพระเจ้าสำหรับในเช้าวันใหม่นี้ที่เราเองได้ตื่นขึ้นมาและได้เริ่มต้นด้วยการรับพระพรฝ่ายวิญญาณนั่นก็คือพระคำของพระเจ้านะคะ และเราเองได้รับประทานอาหารฝ่ายวิญญาณนั่นก็คือพระวจนะคำของพระเจ้าด้วยกัน ในเช้าวันนี้นะคะ อยากจะนำพระคำของพระเจ้าในปัญญาจารย์บทที่เจ็ด เรามาอ่านไปด้วยกันนะคะ ในเวลาที่ได้รับสิ่งดีๆ ก็จงชื่นชมยินดี แต่ในเวลาที่ได้รับสิ่งร้ายๆ ก็จงพินิจพิจารณา พระเจ้าทรงบันดาลให้มีทั้งสองอย่าง เพื่อมนุษย์จะค้นไม่พบว่าเมื่อเขาล่วงไปแล้ว จะมีอะไรตามเขามาในภายหลัง พระคำของพระเจ้านะคะ ตอนนี้ก็เป็น กษัตริย์โซโลมอนนะคะ ที่เป็นผู้เขียนขึ้นมาแล้วก็หนุนใจเรา ความจริงอย่างหนึ่งที่เราได้พบในชีวิตประจำวันของเราก็คือว่า ชีวิตของเราล้วนแต่เราต้องเผชิญสองสิ่งนี้ที่พระคัมภีร์เปิดเผยในข้อที่สิบสี่นะคะ นั่นก็คือในเวลาที่เราได้รับสิ่งดีๆ ซึ่งสิ่งดีๆที่เราได้รับจากพระเจ้าเป็นสิ่งที่เราทุกคนล้วนแต่ปรารถนาถูกไหมคะ และเป็นสิ่งที่เราชื่นชมยินดี แต่บางครั้งเราก็มีบางเวลาที่เราไม่ได้ชื่นชมสิ่งดีที่พระเจ้ามอบให้กับเรา เพราะสิ่งดีในน้ำพระทัยของพระเจ้าอะค่ะ อาจจะไม่ได้ตรงตามใจของเราเสมอไปนะคะ บางครั้งสิ่งดีของพระเจ้ากับสิ่งดีของเรามันต่างกันนะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราควรที่จะชื่นชมยินดีนั่นก็คือ ในเวลาที่เราได้รับสิ่งดีจากพระเจ้า ให้เรามีความชื่นชมยินดี แม้ว่าสิ่งดีอันนั้นอาจจะไม่ได้ตรงใจของเราหรือตรงความต้องการของเราณเวลานั้น หลายครั้งเนี่ยค่ะ เรามองข้ามพระคุณหรือพระพรของพระเจ้า ในการที่พระเจ้าได้มอบบางสิ่งบางอย่างให้กับเรา เรามองข้ามสิ่งนั้นเพราะบางทีสิ่งที่เราได้รับอาจจะไม่ได้เป็น เป้าหมายที่เราได้ตั้งใจไว้แต่แรก เป็นเหตุผลที่ว่าทำไม ทำไมในเวลาที่เราได้รับสิ่งดีๆจากพระเจ้า บางครั้งเราไม่ได้ชื่นชมยินดีกับสิ่งนั้น เป็นเพราะว่าเรามองข้ามพระคุณและพระพรของพระเจ้าในสิ่งนั้นไป เพราะ สิ่งที่พระเจ้ามอบให้ไม่ได้ตรงตามที่เราปรารถนานั่นเองนะคะ แต่ว่าพี่น้องที่รักคะ สิ่งที่เราควรที่จะมั่นใจนั่นก็คือว่า สิ่งที่อยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้า สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อเรา และเป็นสิ่งที่ดีที่สมควรในเวลาที่เหมาะสมของพระเจ้าสำหรับเรา แม้ว่าบางสิ่งบางอย่างไม่ได้ตรงตามใจเรา แต่ถ้าหากเรารู้ว่านี่คือการอวยพระพรของพระเจ้าหรือการที่พระเจ้าได้ทรงให้เรา ให้เราชื่นชมยินดีที่เราได้รับสิ่งนั้น นี่คือสิ่งที่พระคำของพระเจ้ากำลังหนุนใจเรา บางครั้งเราอาจจะมองข้ามพระคุณพระพรรอบตัวเราในแต่ละวันไป ดังนั้นเราจึงจำเป็นจะต้องใช้เวลาในการที่จะใคร่ครวญถึงสิ่งดีๆเหล่านั้น ที่พระเจ้าได้ทรงให้กับเราในเวลาในช่วงเวลาหนึ่งนะคะ และในเวลานี้เนาะพระคำของพระเจ้าก็หนุนใจอยู่สองสิ่ง นั่นก็คือให้เราชื่นชมยินดีเมื่อเราได้รับสิ่งดีๆ และอย่างที่สองนั่นก็คือบอกว่า แต่ในเวลาที่ได้รับสิ่งร้ายๆก็จงพินิจพิจารณา เวลาที่เราได้รับสิ่งร้ายๆ หรือเหตุการณ์บางอย่างที่มันเป็นสิ่งที่เลวร้ายสำหรับเรา เป็นสิ่งที่ยากลำบากสำหรับเราในการเผชิญ เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันยากมากเลยที่เราจะก้าวผ่านเหตุการณ์เหล่านั้น เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันหนักเหลือเกิน เครียด กังวลใจ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราว่าณเวลานั้นให้เราจงพินิจพิจารณา พินิจพิจารณาถึงน้ำพระทัยของพระเจ้าเช่นเดียวกัน การที่พระเจ้าอนุญาตหรือแม้แต่บางเรื่องที่เป็นเหตุบางอย่างที่เรากระทำบางสิ่งแล้วมีการตอบสนองจากเรื่องนั้นที่เป็นสิ่งร้ายเข้ามาในชีวิตเราอะค่ะ พระคำของพระเจ้าหนุนใจเราให้เรานั้นพินิจพิจารณา พิจารณาว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น เป้าหมายของปัญหานั้นหรือสิ่งร้ายนั้นเพื่ออะไร แล้วจากสิ่งร้ายนี้จะทำให้เราสามารถแข็งแกร่งได้อย่างไร เราต้องพิจารณาและนำสิ่งนั้นหรือเหตุการณ์นั้นทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นในความเชื่อ ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นในการที่จะติดตามพระเจ้า ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นในการที่จะสามารถที่จะควบคุมและดูแลสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของเรา อย่างเช่นช่วงนี้เนี่ยพี่น้องก็กำลังประสบปัญหาหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นลูกๆของเราที่ต้องเตรียมตัวในการสอบ และลูกของเราบางคนก็ตั้งใจ บางคนก็อาจจะติดเล่นหรือหลายๆอย่างจนทำให้เขาละเลยการเรียน แต่ในฐานะของคุณพ่อคุณแม่ พระเจ้าให้เราเจอกับลูกลักษณะแบบนี้ คนที่ตั้งใจและไม่ไม่ต้องให้เราเหนื่อยในการที่จะพูดมากใช่ไหมคะ เราก็โอเคสบายใจ แต่บางคนลูกบางคนของเรา เราต้องเหนื่อยในการที่จะพยายามช่วยเขา สำหรับคุณแม่หรือคุณพ่อหลายๆคนอาจจะเป็นสิ่งที่หนักมากๆเลย แล้วพระเจ้าให้สิ่งนี้เกิดขึ้นกับเรานะคะ เพื่ออะไร แน่นอนว่าพระเจ้ากำลังฝึกฝนทั้งลูกของเราและกับตัวเราที่เป็นผู้ปกครองด้วย เพื่อที่เราจะสามารถที่จะนำเขาหรือสามารถที่จะพัฒนาเขาต่อไป ทำให้เราต้องคิดมากขึ้น ต้องพิจารณามากขึ้น จริงๆแล้วทุกๆเรื่องในชีวิตของเรา ทุกๆปัญหา ทุกๆความยากลำบาก ก็เช่นเดียวกันนะคะ เช่นเดียวกัน เพื่อให้เราพัฒนามากยิ่งขึ้นในสถานะของเรานั้นๆ ดังนั้นในพระคำของพระเจ้านะคะ ในพระธรรมโรมบทที่สิบสอง ข้อที่สิบสอง ก็พูดกับเราแบบนี้บอกว่า จงชื่นชมยินดีในความหวัง จงอดทนต่อความยากลำบาก จงขมักเขม้นอธิษฐาน แม้เราเจอความยากลำบากหรือสิ่งร้ายๆ เรายังต้องมีความหวังในสิ่งร้ายนั้นว่ามีสิ่งดีใดซ่อนอยู่ในเรื่องนั้น เพราะพระเจ้าให้เรามีความหวังในพระองค์ และพระเจ้าให้เราเรียนรู้ผ่านเรื่องราวเหล่านั้น ดังนั้นทุกเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นสิ่งดีหรือสิ่งร้ายก็ล้วนแต่เพื่อนำเราให้เรานั้นที่จะยิ่งเติบโตด้วยความเข้าใจในในพระเจ้านะคะ ดังนั้นทุกอย่างเลยสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องพึ่งพาพระองค์ก็คือการเชื่อเชื่อวางใจในพระองค์ แม้ในเวลาเราได้รับสิ่งดีๆ เราก็ชื่นชมยินดีเพราะเราเชื่อว่าสิ่งดีนี้มาจากพระเจ้า แม้ในเวลาที่เราเผชิญสิ่งร้ายๆ เราก็ยังต้องชื่นชมยินดีเพราะเรารู้ว่าผ่านสิ่งเลวร้ายเหล่านั้นพระองค์ประทานความหวังหรือชัยชนะบางอย่าง เพื่อให้เราได้เรียนรู้กับพระองค์ ดังนั้นในโรมจึงหนุนใจเราบอกว่าจงอดทนต่อความยากลำบาก และสิ่งที่เราต้องมีและไม่ขาดนั่นก็คือ การอธิษฐาน การอธิษฐานถึงสิ่งสารพัดที่เรากำลังเผชิญและเรากำลังก้าวก้าวเดินไป การอธิษฐานเป็นการยืนยันว่าเรากำลังนำสิ่งนี้ที่เราแบกอยู่มาถวายต่อพระพักตร์ของพระองค์ กำลังเป็นการบอกกับพระเจ้าว่ากำลังของเรานั้นไม่เพียงพอที่จะแก้ไขเรื่องนี้ หรือแบกรับเรื่องนี้ แต่เรามอบถวายเรื่องนี้ต่อพระพักตร์ของพระองค์ เพื่อขอกำลังจากพระองค์ เพื่อที่เราจะมีสติปัญญาทางออกในทุกๆเรื่องราวของชีวิต นี่คือสิ่งที่พระคำของพระเจ้าต้องการให้เราที่จะยอมจำนนต่อพระเจ้าในทุกๆเรื่อง เพื่อให้เรารู้ว่าแม้แต่สิ่งที่ดีเราเองก็ไม่สามารถที่จะทำเพื่อได้สิ่งนั้นมา หรือแม้แต่สิ่งเลวร้ายที่เราเผชิญ เราก็ไม่สามารถแก้ไขเพื่อที่จะผ่านมันไปได้ด้วยกำลังของเรา แต่เราจำเป็นจะต้องขมักเขม้นที่จะพึ่งพาพระองค์อธิษฐานและไว้วางใจด้วยความเชื่อ ในความยิ่งใหญ่ของพระองค์ในความเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้ของพระองค์ นี่คือสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เราที่จะกระทำกับพระองค์ทุกๆวัน นะคะดังนั้นให้เราทุกๆวันมีความชื่นชมยินดี กับสิ่งดีที่พระองค์ทรงมอบให้กับเราในทุกๆวันให้เราพิจารณาพินิจพิจารณาทั้งในขณะที่เราได้รับสิ่งดีจากพระเจ้า ถึงพระคุณของพระองค์และในขณะที่เราได้รับสิ่งเลวร้ายจากพระเจ้าถึงความอ่อนแอของเราและถึงฤทธานุภาพของพระเจ้าความยิ่งใหญ่ของพระองค์เพื่อที่พระองค์จะทรงนำเราในทุกวิถีทาง ดังนั้นให้เราวางใจพระองค์ด้วยสุดใจของเราและอย่าพึ่งพาความรอบรู้หรือกำลังของเราแต่ยอมรับรู้หรือเรียนรู้สิ่งที่พระองค์จะนำเราในทุกวิถีทาง เพื่อเราจะได้เห็นถึงการทรงนำของพระเจ้าที่นำเราไปสู่หนทางแห่งความราบรื่นนี่คือพระธรรมสุภาษิตที่หนุนใจเราแบบนี้ในการไว้วางใจในพระเจ้า จึงอยากจะหนุนใจพี่น้องเช่นเดียวกัน ไม่ว่าเวลาไหนให้เราเองที่จะชื่นชมยินดีในพระเจ้าและไว้วางใจในพระเจ้า เพราะในพระเจ้าพระองค์ทรงประทานความหวัง ความเข้มแข็งและชัยชนะให้กับเราทางออกที่อยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้าให้กับเราเมื่อเรานำสิ่งนั้นมาต่อพระพักตร์ของพระองค์ เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าเราทั้งหลายขอบพระคุณพระองค์สำหรับความรักที่ทรงมอบให้กับเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงให้เราได้เห็นถึงสิ่งที่พระองค์จัดเตรียมให้กับเราทั้งในเวลาที่เราได้รับสิ่งดีให้เราชื่นชมยินดีในพระองค์ แต่ในเวลาที่เราได้รับสิ่งร้ายหรือสิ่งที่เกินกำลังของเราปัญหาที่เราเผชิญขอพระเจ้านำเราให้เราเองจะสามารถพินิจพิจารณาและไว้วางใจและ พึ่งพาพระองค์ในทุกๆสิ่งที่เรา เจอขอพระเจ้าให้ความเชื่อของเรายิ่งเข้มแข็งมากขึ้นในพระองค์ทั้งเวลาที่เราได้รับสิ่งดีให้เรายิ่งมีความเชื่อและความ หนักแน่นมั่นคงในการติดตามพระเจ้าทั้งในเวลาที่เราเผชิญความยากลำบากให้เรามีความเชื่อและยิ่งเสาะแสวงหาและพึ่งพาพระองค์ด้วยความเชื่อสุดใจ ขอพระเจ้านำเราทั้งหลายให้ทุกสิ่งที่เราเผชิญเป็นสิ่งที่จะพัฒนา ความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้า ขอบคุณพระองค์ขอฝากพี่น้องของเราทั้งหลายเราทุกๆคนในทุกๆวันไว้กับพระองค์ขอฝากทุกเรื่องที่พี่น้องกำลังแบกรับให้พระเจ้าทรงโปรดนำให้พี่น้องไว้วางใจพึ่งพาพระองค์พึ่งพาด้วยความเชื่อจริงๆ ขอพระเจ้าทรงให้เราทั้งหลายสามารถมีกำลังที่จะเผชิญและแก้ไขสิ่งเหล่านั้นและอยู่ในน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ